เด็กหญิงวัยเพียงเจ็ดขวบเดินเข้าไปในตึกของมหาเศรษฐีตามลำพัง ไม่มีพ่อไม่มีแม่และไม่มีใครรู้ว่าเธอจะออกมาพร้อมน้ำตาหรือปาฏิหาริย์ แต่สิ่งที่เธอพูดในห้องนั้นกลับทำให้คนทั้งชีวิตไม่เคยสถานต้องหยุดหายใจไปชั่วขณะ ถ้าคุณคิดว่านี่เป็นแค่เรื่องสัมภาษณ์ธรรมดาคุณอาจไม่พร้อมรับความจริงที่รออยู่จนถึงวินาทีสุดท้ายแม่ป่วยหนูเลยมาสัมภาษณ์แทนเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบมาคนเดียวเศรษฐีถึงกับอึ้งเมื่อรู้เหตุผลที่สะเทือนใจ ประตูกระจกของตึกสูงเปิดออกพร้อมเสียงแผ่วเบาเหมือนลมหายใจที่ถูกกลั้นไว้ เด็กหญิงวัยเจ็ดขวบก้าวเข้ามาคนเดียวตัวเล็กจนเงาของเธอแทบหายไปกับพื้นหินอ่อนเย็นเฉียบ รองเท้าผ้าใบเก่าของเธอส่งเสียงเบาๆทุกครั้งที่ก้าวทำให้โถงกว้างดูเงียบงันยิ่งขึ้น กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดผสมกับกลิ่นเครื่องปรับอากาศเย็นจัดทำให้เธอรู้สึกหนาวจนต้องกอดอก พนักงานต้อนรับเงยหน้าขึ้นด้วยความแปลกใจดวงตาเบิกกว้างเมื่อไม่เห็นผู้ใหญ่ตามมาด้วย เด็กหญิงยกมือไหว้อย่างเก้ๆกังๆแล้วพูดเสียงสั่นว่าเธอมาสัมภาษณ์งานแทนแม่ คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศรอบตัวหยุดนิ่งราวกับเวลาถูกดึงช้าลง ในห้องทำงานชั้นบนเศรษฐีนั่งอยู่หลังโต๊ะไม้ขนาดใหญ่แสงแดดสะท้อนนาฬิการาคาแพงบนข้อมือเขา เมื่อเด็กหญิงถูกพาเข้ามาเสียงนาฬิกาเดินดังชัดเจนจนน่ากดดัน เธอได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นแรงในหูรู้สึกถึงเหงื่อเย็นที่ฝ่ามือ สายตาของเศรษฐีจ้องมองลงมาอย่างไม่เชื่อสายตาความเงียบทำให้ลมหายใจของเด็กหญิงขาดเป็นช่วงๆเขาถามด้วยน้ำเสียงนิ่งแต่แฝงความสงสัยว่าเหตุใดเด็กแค่นี้จึงมานั่งอยู่ตรงหน้า เด็กหญิงสูดลมหายใจลึกกลิ่นไม้เก่าและกระดาษเอกสารลอยเข้าจมูก เธอเล่าเรื่องแม่ที่นอนป่วยอยู่บนเตียงเสียงเครื่องช่วยหายใจดังเป็นจังหวะในความทรงจำของเธอ ทุกคำพูดของเด็กหญิงเหมือนค้อนหนักที่ค่อยๆทุบลงบนสีหน้าของเศรษฐี มือของเขาที่เคยมั่นคงเริ่มชะงักนิ้วเรียวยาวกำแน่นโดยไม่รู้ตัว เมื่อเหตุผลสุดท้ายถูกเอ่ยออกมาห้องทั้งห้องเหมือนถูกบีบให้แคบลง ความอึดอัดปกคลุมอากาศจนแทบหายใจไม่ออก เศรษฐีเอนตัวพิงพนักเก้าอี้ดวงตาที่เคยแข็งกร้าวกลับสั่นไหวอย่างเห็นได้ชัด เขามองเด็กหญิงตรงหน้าราวกับกำลังตัดสินใจบางอย่างที่อาจเปลี่ยนชีวิตหลายคน และในขณะที่ความเงียบยืดเยื้อคำตอบของเขายังคงค้างอยู่ในอากาศรอการเอื้อนเอ่ยที่จะกำหนดชะตากรรมต่อไปเศรษฐีค่อยๆเอนตัวมาข้างหน้าเสียงเก้าอี้ไม้เสียดสีกับพื้นดังชัดเจนในความเงียบ เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นแสงไฟสีขาวสะท้อนในดวงตาที่พยายามกลั้นความกลัว อากาศในห้องดูหนักอึ้งจนเธอรู้สึกเหมือนปอดทำงานช้าลงทุกวินาที มือเล็กๆของเธอกำชายเสื้อแน่นรับรู้ถึงผ้าบางที่อุ่นจากความตื่นเต้น เศรษฐีถามคำถามต่อน้ำเสียงยังคงเรียบแต่สายตาเริ่มค้นหาอะไรบางอย่างลึกลงไป คำถามนั้นทำให้เด็กหญิงชะงักความทรงจำเกี่ยวกับห้องแคบๆที่บ้านผุดขึ้นมาชัดเจน เสียงไอแผ่วเบาของแม่ดังซ้อนทับกับเสียงนาฬิกาในห้องทำงานแห่งนี้ เธอกลืนน้ำลายรสขมติดปลายลิ้นก่อนจะตอบออกไปอย่างซื่อตรง ทุกถ้อยคำทำให้บรรยากาศตึงเครียดขึ้นเหมือนเชือกที่ถูกดึงจนใกล้ขาด เศรษฐีนิ่งเงียบไปนานกว่าครั้งใดๆแววตาเขาหม่นลงราวกับกำลังต่อสู้กับความคิดของตัวเอง เขามองไปนอกหน้าต่างตึกสูงเรียงรายแต่กลับดูห่างไกลอย่างประหลาด เมื่อเขาหันกลับมาเด็กหญิงรับรู้ได้ถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไปแม้ยังไม่มีคำพูดใดเอ่ยออกมา หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นอีกครั้งไม่รู้ว่าคำตัดสินที่กำลังจะมาถึงนั้นจะพาเธอและแม่ไปสู่ทิศทางใด และก่อนที่ความเงียบจะถูกทำลายเรื่องราวนี้ก็ยังคงแขวนอยู่ระหว่างความหวังและความไม่แน่นอนรอช่วงเวลาที่ทุกอย่างจะถูกเปิดเผยต่อไปเศรษฐีถอนหายใจช้าๆเสียงนั้นเบาราวกับลมแต่กลับดังชัดในความรู้สึกของเด็กหญิง เขาเอื้อมมือไปหยิบเอกสารบนโต๊ะกระดาษบางแผ่นสั่นไหวเล็กน้อยเหมือนมือของเขาไม่มั่นคงดังเดิม เด็กหญิงจ้องมองทุกการเคลื่อนไหวลมหายใจของเธอขาดห้วงเป็นจังหวะ แสงจากหน้าต่างทอดยาวบนพื้นห้องราวกับเส้นแบ่งระหว่างสิ่งที่เคยเป็นกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เศรษฐีถามคำถามสุดท้ายเสียงต่ำและช้าลงกว่าก่อนหน้า คำถามนั้นทำให้เด็กหญิงนิ่งไปดวงตาเริ่มร้อนเผาแต่เธอไม่ปล่อยให้น้ำตาไหล เธอรับรู้ถึงรสเค็มจางๆในปากและความเจ็บแน่นที่อกซึ่งไม่เคยรู้สึกชัดเท่านี้มาก่อน เมื่อเธอตอบออกไปห้องทั้งห้องเหมือนหยุดหายใจพร้อมกัน เศรษฐีหลับตาลงชั่วครู่คิ้วขมวดแน่นราวกับภาพบางอย่างในอดีตกำลังย้อนกลับมา มือของเขาวางราบบนโต๊ะไม้นิ้วเคาะเบาๆอย่างใช้ความคิดอย่างหนัก เด็กหญิงนั่งนิ่งไม่กล้าขยับแม้แต่เสียงกลืนน้ำลายของตัวเองก็ยังดังเกินไป เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าทุกวินาทีเหมือนยาวนานกว่าที่เคย ในที่สุดเศรษฐีก็ลืมตาขึ้นอีกครั้งสายตานั้นไม่เหมือนเดิม มันไม่ใช่สายตาของผู้ตัดสินเพียงอย่างเดียวแต่แฝงบางสิ่งที่ลึกและซับซ้อนกว่านั้น เขาอ้าปากเหมือนจะพูดแต่กลับหยุดชะงักราวกับกำลังเลือกคำที่จะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของใครบางคน และในช่วงเสี้ยววินาทีนั้นความเงียบก็กลับมาครอบงำอีกครั้งทิ้งคำตอบเอาไว้ปลายลมหายใจรอวันที่มันจะถูกเอ่ยออกมาอย่างแท้จริงเศรษฐีค่อยๆผ่อนลมหายใจออกมาดวงตายังคงจับจ้องเด็กหญิงราวกับกำลังมองทะลุไปถึงหัวใจของเธอ เสียงเครื่องปรับอากาศดังหึ่งเบาๆแต่กลับยิ่งขับความอึดอัดให้ชัดเจนขึ้น เด็กหญิงรู้สึกได้ถึงความเย็นที่ไหลผ่านปลายนิ้วเท้าของเธอแตะพื้นอย่างไม่มั่นคง เศรษฐีขยับเอกสารให้ชิดตัวมากขึ้นแสงไฟสะท้อนตัวอักษรจนแสบตา เขาเอ่ยประโยคหนึ่งออกมาอย่างช้าๆเป็นประโยคที่เด็กหญิงไม่เคยคาดคิดว่าจะได้ยินในสถานที่แห่งนี้ หัวใจของเธอกระตุกแรงราวกับถูกดึงให้ลอยขึ้นจากอก ภาพใบหน้าของแม่ที่ซีดเผือดผุดขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกลิ่นยาฆ่าเชื้อที่ติดอยู่ในความทรงจำเด็กหญิงกำมือแน่นกว่าเดิมพยายามยืนหยัดรับฟังทุกถ้อยคำโดยไม่สั่น สายตาของเศรษฐีอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัดแต่ยังคงแฝงความลังเลที่หนักหน่วง เขาลุกขึ้นยืนเงาร่างสูงใหญ่ทอดทับตัวเด็กหญิงจนเธอรู้สึกเล็กลงกว่าเดิม ทุกก้าวที่เขาเดินอ้อมโต๊ะมาใกล้ทำให้ลมหายใจของเธอถี่ขึ้น เขาหยุดยืนตรงหน้าระยะห่างใกล้จนเธอได้ยินเสียงหายใจของเขาเช่นกัน เศรษฐีมองลงมาเหมือนกำลังตัดสินใจขั้นสุดท้ายระหว่างเหตุผลกับบางสิ่งที่เรียกว่าความรู้สึก เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นสบตาดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความหวังที่ยังไม่กล้าเรียกร้อง และในขณะที่ริมฝีปากของเศรษฐีเริ่มขยับอีกครั้งคำพูดที่กำลังจะหลุดออกมาก็ยังคงเป็นปริศนา เรื่องราวทั้งหมดจึงยังค้างคาอยู่ณจุดที่หัวใจทั้งสองฝ่ายกำลังรอคำตอบซึ่งอาจเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล เศรษฐีหยุดนิ่งอยู่ครู่หนึ่งริมฝีปากที่ขยับค้างไว้เผยให้เห็นความลังเลอย่างชัดเจน เสียงกลืนน้ำลายของเขาดังแผ่วราวกับคำพูดนั้นหนักเกินกว่าจะเอ่ยออกมาในทันที เด็กหญิงรู้สึกถึงแรงสั่นเล็กๆในหัวเข่าของตัวเองแต่เธอยังคงยืนตรงไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว อากาศรอบตัวเหมือนถูกอัดแน่นความเงียบกดทับจนหูอื้อ เศรษฐีค่อยๆลดระดับสายตาให้อยู่ในระดับเดียวกับเด็กหญิง แสงไฟสะท้อนในดวงตาของเขาเผยให้เห็นความสับสนปนเจ็บปวดที่ไม่เคยมีใครได้เห็น เขาเอื้อมมือออกมาแต่หยุดไว้กลางอากาศเหมือนยังไม่แน่ใจว่าควรทำหรือไม่ เด็กหญิงมองมือนั้นอย่างเงียบงันรับรู้ถึงความอบอุ่นที่ยังมาไม่ถึง หัวใจของเธอเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บทุกจังหวะเหมือนกำลังนับถอยหลัง เศรษฐีถอนหายใจอีกครั้งคราวนี้ยาวและหนักกว่าเดิม เขาพูดชื่อของแม่เธอออกมาอย่างแผ่วเบาราวกับชื่อนั้นมีความหมายมากกว่าที่เด็กหญิงเคยรู้ ดวงตาของเด็กหญิงเบิกกว้างความหนาวเย็นแล่นผ่านสันหลังทันที คำถามมากมายผุดขึ้นในหัวแต่ไม่มีคำใดหลุดออกจากปาก เศรษฐียืดตัวขึ้นเล็กน้อยสีหน้าเหมือนคนที่กำลังยืนอยู่หน้าทางแยกสำคัญของชีวิต เขาหันไปมองเอกสารอีกครั้งก่อนจะหันกลับมาสบตาเด็กหญิงอย่างแน่วแน่ขึ้น แต่ก่อนที่เขาจะพูดต่อเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอย่างกระทันหัน เสียงนั้นทำให้ทุกอย่างสะดุดราวกับโชคชะตากำลังแทรกตัวเข้ามา เด็กหญิงสะดุ้งเล็กน้อยสายตาเบนไปยังประตูบานนั้น ในวินาทีนั้นเองเธอไม่รู้เลยว่าเมื่อประตูเปิดออกชีวิตของเธอและแม่จะเปลี่ยนไปในทิศทางใด และเรื่องราวทั้งหมดก็ยังคงหยุดอยู่ตรงจุดนั้นท่ามกลางความเงียบความหวังและความไม่แน่นอนที่ยังรอคำตอบต่อไปเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้หนักและชัดเจนกว่าเดิม เศรษฐีไม่ละสายตาจากเด็กหญิงทันทีเหมือนกำลังชั่งใจว่าจะตอบรับเสียงนั้นหรือไม่ เด็กหญิงรู้สึกได้ถึงลมหายใจที่ติดขัดของตัวเองหน้าอกแน่นจนแทบเจ็บ มือของเธอเย็นเฉียบแม้ร่างกายจะอุ่นจากความตึงเครียดที่สะสมอยู่ภายใน ในที่สุดเศรษฐีก็เอ่ยอนุญาตด้วยเสียงต่ำประตูจึงค่อยๆเปิดออก แสงจากโถงด้านนอกสาดเข้ามาทำให้ห้องดูสว่างขึ้นแต่ความอึดอัดกลับไม่จางหาย เงาของใครบางคนทอดยาวเข้ามาบนพื้นก่อนที่ร่างนั้นจะหยุดอยู่ตรงธรณีประตู เด็กหญิงหันไปมองหัวใจเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุ เศรษฐีขมวดคิ้วเล็กน้อยสีหน้าเปลี่ยนไปเพียงเสี้ยววินาทีแต่ไม่รอดพ้นสายตาเล็กๆของเธอ บรรยากาศในห้องเปลี่ยนทันทีเหมือนอากาศเริ่มไหลวนอย่างไม่เป็นปกติ เด็กหญิงได้กลิ่นบางอย่างลอยมากลิ่นที่คุ้นเคยอย่างประหลาดจนทำให้ลำคอแห้งผาก เธอกลืนน้ำลายช้าๆความรู้สึกบางอย่างบอกเธอว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไม่ได้อยู่ในการคาดเดาของใคร เศรษฐีเอ่ยชื่อบุคคลที่ยืนอยู่ตรงประตูเสียงนั้นหนักแน่นแต่แฝงความระมัดระวัง เด็กหญิงกำชายเสื้อแน่นกว่าเดิมรับรู้ได้ว่าหัวใจของตัวเองกำลังสั่นไหว ทุกสายตาในห้องจดจ่ออยู่ที่คนตรงหน้าราวกับกำลังรอคำตอบสำคัญที่สุด และในขณะที่ความเงียบกำลังจะถูกทำลายอีกครั้งเรื่องราวนี้ก็ยังคงเดินไปบนเส้นบางๆระหว่างความจริงที่กำลังจะเปิดเผยและชะตากรรมที่ยังไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงร่างที่ยืนอยู่ตรงประตูขยับเข้ามาอีกก้าวแสงไฟเผยให้เห็นเพียงเสี้ยวหน้าที่ยังไม่ชัดเจน เด็กหญิงรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเล็กๆใต้ฝ่าเท้าเหมือนพื้นห้องไม่มั่นคงดังเดิม เศรษฐีเงียบงันไปชั่วขณะก่อนจะผ่อนลมหายใจออกมาอย่างระมัดระวัง กลิ่นเดิมที่ลอยอยู่ในอากาศชัดเจนขึ้นเป็นกลิ่นที่ดึงความทรงจำบางอย่างให้ย้อนกลับมา หัวใจของเด็กหญิงเต้นแรงจนเธอแทบไม่ได้ยินเสียงอื่นใด เธอพยายามเพ่งมองแต่แสงและเงาทำให้ภาพตรงหน้าพร่าเลือน เศรษฐีเอ่ยประโยคสั้นๆกับคนที่เพิ่งเข้ามาน้ำเสียงของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อย ประโยคนั้นทำให้เด็กหญิงรู้สึกเหมือนถูกบีบที่หน้าอกลมหายใจติดขัดอย่างไม่อาจควบคุม มือของเธอสั่นจนต้องกำแน่นกว่าเดิมเล็บจิกลงบนฝ่ามือจนรู้สึกเจ็บ คนแปลกหน้าหยุดนิ่งสายตาหันมาทางเด็กหญิงเป็นครั้งแรก เพียงแวบนั้นเด็กหญิงก็รับรู้ได้ถึงความเชื่อมโยงบางอย่างที่ยังไม่เข้าใจ เศรษฐีหันกลับมามองเธอสีหน้าเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบ บรรยากาศในห้องตึงเครียดราวกับเส้นด้ายที่พร้อมจะขาดในทุกลมหายใจ เด็กหญิงรู้ดีว่าหากมีใครสักคนพูดขึ้นมาในตอนนี้ความจริงทั้งหมดอาจถูกเปิดเผย แต่ความเงียบยังคงครอบงำเหมือนโชคชะตากำลังถ่วงเวลา และในช่วงเวลาที่หัวใจของทุกคนแขวนอยู่กับวินาทีถัดไปเรื่องราวนี้ก็ยังคงเดินต่อไปอย่างเชื่องช้ารอการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของทุกคนไปตลอดกาลคนแปลกหน้าค่อยๆก้าวเข้ามาเต็มแสงไฟใบหน้าที่ปรากฏทำให้เด็กหญิงรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหายไปชั่วขณะ หัวใจของเธอกระตุกแรงภาพนั้นไม่ใช่คนแปลกหน้าอย่างที่คิด ดวงตาคู่นั้นคล้ายกับแม่ของเธออย่างน่าประหลาดจนความหนาวเย็นแล่นขึ้นมาถึงต้นคอ เศรษฐีเม้มริมฝีปากแน่นราวกับความลับที่เก็บมานานกำลังบีบให้เขาต้องเผชิญหน้า เสียงนาฬิกายังคงเดินต่อไปแต่ทุกจังหวะกลับฟังดูดังผิดปกติ เด็กหญิงรู้สึกถึงรสเค็มที่ปลายลิ้นทั้งที่น้ำตายังไม่ไหลออกมา คนแปลกหน้าสบตาเธอชั่วครู่แววตานั้นสั่นไหวเหมือนกำลังยับยั้งความรู้สึกบางอย่าง บรรยากาศในห้องอัดแน่นด้วยสิ่งที่ไม่มีใครกล้าเอ่ย เศรษฐีเอ่ยประโยคหนึ่งด้วยเสียงแผ่วเป็นประโยคที่ทำให้ไหล่ของคนแปลกหน้าสะดุ้ง เด็กหญิงพยายามตั้งใจฟังแต่เสียงในหูเริ่มอื้อเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนช้าลง เธอรับรู้เพียงความรู้สึกหนักอึ้งในอกและคำถามมากมายที่ก่อตัวขึ้นพร้อมกัน สายตาของเศรษฐีและคนแปลกหน้าประสานกันราวกับทั้งสองกำลังยืนอยู่หน้าประตูของอดีตที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง เด็กหญิงขยับเท้าไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัวลมหายใจสั่นไหวอย่างควบคุมไม่ได้ ในวินาทีนั้นเองเธอรู้สึกได้ว่าความจริงบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย แต่ก่อนที่คำใดจะหลุดออกมาเสียงโทรศัพท์ในห้องก็ดังขึ้นอย่างกระทันหัน เสียงนั้นฉีกบรรยากาศตึงเครียดออกเป็นเสี่ยงๆทุกสายตาหันไปยังโต๊ะทำงานพร้อมกับหัวใจที่เต้นแรงยิ่งกว่าเดิม และเรื่องราวทั้งหมดก็ยังคงค้างอยู่ณเส้นบางๆระหว่างอดีตที่กำลังจะเปิดเผยกับอนาคตที่ยังไม่มีใครกล้ามองไปจนสุดทาง เสียงโทรศัพท์ดังซ้ำอีกครั้งคราวนี้ยาวและกดดันกว่าเดิม เศรษฐีมองไปที่หน้าจอสีหน้าที่พยายามควบคุมเริ่มแตกร้าวอย่างเห็นได้ชัด เด็กหญิงรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแน่นทุกจังหวะการดังของเสียงเรียกนั้นทำให้เธอสะดุ้ง คนแปลกหน้ายืนนิ่งริมฝีปากสั่นเล็กน้อยเหมือนกำลังกลั้นคำพูดที่ไม่อาจย้อนกลับได้ ในที่สุดเศรษฐีก็กดรับสายเสียงของเขาต่ำและระมัดระวังอย่างผิดปกติ เด็กหญิงไม่ได้ยินปลายสายแต่สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทุกวินาที ดวงตาที่เคยลังเลกลับแข็งขึ้นชั่วครู่ก่อนจะสั่นไหวราวกับถูกกระแทกด้วยข่าวบางอย่าง มือของเขากำโทรศัพท์แน่นจนข้อนิ้วซีดขาว อากาศในห้องเย็นลงอย่างน่าประหลาดเด็กหญิงรู้สึกได้ถึงความเย็นที่ไหลผ่านแผ่นหลัง เมื่อสายถูกวางลงความเงียบก็กลับมาหนักหน่วงยิ่งกว่าเดิม เศรษฐีเงยหน้าขึ้นมองเด็กหญิงและคนแปลกหน้าสลับกันราวกับกำลังเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน เขาเอ่ยประโยคสั้นๆที่ทำให้เด็กหญิงต้องกลั้นหายใจ ประโยคนั้นเกี่ยวข้องกับแม่ของเธอโดยตรงและใกล้กว่าที่เธอเคยคาดคิด หัวใจของเด็กหญิงเต้นแรงจนเจ็บภาพเตียงคนไข้และเสียงเครื่องช่วยหายใจผุดขึ้นมาชัดเจน คนแปลกหน้าขยับเข้าใกล้อีกก้าวน้ำเสียงสั่นเมื่อพยายามพูดบางอย่างออกมา เศรษฐียกมือขึ้นเหมือนจะห้ามแต่ก็หยุดไว้กลางทาง ทุกคนในห้องต่างรู้ดีว่าหากคำพูดนั้นถูกเอ่ยออกมา ความจริงทั้งหมดจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เด็กหญิงยืนอยู่ตรงกลางของทุกสายตาเล็กเปราะบางแต่กลับเป็นศูนย์กลางของชะตากรรมทั้งหมด และในช่วงวินาทีที่ความเงียบตึงเครียดจนแทบแตกสลายเรื่องราวนี้ก็ยังคงเดินต่อไปอย่างช้าๆรอเพียงใครสักคนจะกล้าเอ่ยคำที่เปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาลเศรษฐีค่อยๆลดมือลงสีหน้าของเขาหนักอึ้งราวกับแบกรับน้ำหนักที่มองไม่เห็น เด็กหญิงรู้สึกได้ว่าขาของตนเองอ่อนแรงแต่เธอยังคงยืนอยู่ตรงนั้นไม่ยอมถอย เสียงหายใจของทุกคนในห้องดังชัดเจนขึ้นเหมือนต่างฝ่ายต่างกลัวจะเป็นคนแรกที่ทำลายความเงียบ คนแปลกหน้ามองเด็กหญิงอีกครั้งสายตานั้นเต็มไปด้วยความสับสนและความรู้สึกผิดที่ยังอธิบายไม่ได้ เขาอ้าปากเหมือนจะพูดแต่เสียงกลับไม่ออกมามีเพียงลมหายใจสั่นไหวหลุดรอดออกมาแทน เด็กหญิงรู้สึกถึงความร้อนที่ขอบตาภาพแม่ที่นอนนิ่งบนเตียงยังคงวงเวียนไม่หาย เศรษฐีหันไปมองหน้าต่างแสงแดดยามบ่ายเริ่มอ่อนลงเหมือนเวลาทั้งหมดกำลังเร่งให้เขาตัดสินใจ เขาพูดขึ้นอีกครั้งคราวนี้ช้าลงและหนักแน่นกว่าเดิม คำพูดนั้นไม่ได้เป็นคำตอบแต่เป็นคำถามที่ลึกกว่าเดิมจนทำให้ทุกคนต้องนิ่งงัน เด็กหญิงขมวดคิ้วเล็กน้อยแม้จะไม่เข้าใจทั้งหมดแต่เธอรับรู้ได้ว่าตนเองมีบทบาทสำคัญกว่าที่คิด ความเงียบกลับมาครอบงำอีกครั้งแต่ไม่เหมือนเดิม มันไม่ใช่ความเงียบของความลังเลเท่านั้นหากเป็นความเงียบก่อนการเปลี่ยนแปลง เด็กหญิงสูดลมหายใจลึกกลิ่นอากาศเย็นยังคงแตะจมูกแต่หัวใจของเธอกลับเต้นแรงและชัดเจน ในวินาทีนั้นเองเธอรู้ว่าไม่ว่าคำพูดถัดไปจะเป็นของใครมันจะไม่อาจย้อนกลับได้อีก และเรื่องราวนี้ก็ยังคงดำเนินต่อไปบนเส้นทางที่กำลังจะเปิดออก เส้นทางที่ยังไม่มีใครรู้ว่าปลายทางนั้นคือความหวังหรือความจริงที่เจ็บปวดยิ่งกว่าเดิมเศรษฐีเงียบไปอีกครั้งดวงตาจับจ้องจุดใดจุดหนึ่งบนพื้นราวกับกำลังมองเห็นอดีตซ้อนทับกับปัจจุบัน เด็กหญิงรู้สึกถึงความตึงเครียดที่ไหลเวียนในอากาศเหมือนสายไฟที่ยังมีกระแสไหลอยู่ตลอดเวลา เธอขยับปลายเท้าเล็กน้อยความเย็นจากพื้นหินอ่อนส่งผ่านขึ้นมาตามฝ่าเท้าอย่างชัดเจน คนแปลกหน้าสูดลมหายใจลึกในที่สุดเสียงนั้นสั่นและหนักราวกับต้องใช้ความกล้าทั้งหมดที่มี เขาเอ่ยถ้อยคำแรกออกมาอย่างช้าๆเสียงแผ่วจนแทบหลอมรวมไปกับความเงียบ เด็กหญิงไม่เข้าใจทุกคำแต่เธอเข้าใจน้ำหนักของมันจากสีหน้าที่เปลี่ยนไปของเศรษฐี มือของเศรษฐีกำแน่นอีกครั้งเส้นเลือดบนข้อมือปูดขึ้นอย่างควบคุมไม่อยู่ เขาหันกลับมามองเด็กหญิงสายตานั้นเต็มไปด้วยคำอธิบายที่ยังพูดออกมาไม่ได้ หัวใจของเด็กหญิงเต้นแรงขึ้นอีกราวกับกำลังเตือนว่าสิ่งที่เธอกำลังจะได้ยินต่อจากนี้จะไม่เหมือนเดิม เสียงภายนอกตึกเริ่มดังแทรกเข้ามาแตรรถเสียงผู้คนเสียงโลกที่ยังคงเดินต่อไป แต่ในห้องนี้เวลากลับเหมือนหยุดนิ่งอยู่ที่การตัดสินใจเพียงหนึ่งเดียว เศรษฐีขยับเข้ามาใกล้เด็กหญิงอีกก้าวเงาร่างของเขาทอดลงมาครอบคลุมร่างเล็กๆของเธอ เขาเปิดปากอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนขึ้นแต่ก็ยังเต็มไปด้วยความระมัดระวัง เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นสบตาเขาอย่างไม่หลบหนีแม้หัวใจจะสั่นไหวอย่างรุนแรง และในช่วงเสี้ยววินาทีก่อนที่ความจริงทั้งหมดจะถูกเอ่ยออกมา ลมหายใจของทุกคนในห้องก็พร้อมใจกันหยุดลง ราวกับโชคชะตากำลังรอให้คำถัดไปเป็นผู้กำหนดทิศทางของชีวิตทั้งหมดต่อจากนี้เศรษฐีเอื้อนเอ่ยความจริงออกมาในที่สุดด้วยน้ำเสียงที่ไม่แข็งกร้าวอีกต่อไป เขายอมรับว่าครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นเพียงคนธรรมดาและแม่ของเด็กหญิงคือผู้ที่ยื่นมือช่วยเขาไว้ในวันที่เขาล้มเหลวที่สุด คนแปลกหน้าที่ยืนอยู่ข้างประตูคือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญซึ่งถูกติดต่อมาเพราะสายโทรศัพท์เมื่อครู่ เด็กหญิงรู้สึกเหมือนแรงกดทับในอกค่อยๆคลายลงแม้น้ำตาจะเอ่อขึ้นอย่างเงียบงัน เศรษฐีไม่ได้ให้คำสัญญาที่ฟังยิ่งใหญ่แต่เขาพูดด้วยความตั้งใจว่าแม่ของเธอจะไม่ได้เผชิญความเจ็บปวดเพียงลำพังอีกต่อไป บรรยากาศในห้องเปลี่ยนไปอย่างช้าๆความตึงเครียดกลายเป็นความนิ่งสงบที่ยังคงหนักแน่น เด็กหญิงโค้งคำนับอย่างสุภาพแม้จะยังไม่เข้าใจทุกอย่างแต่หัวใจของเธอรับรู้ถึงความจริงใจนั้นได้ ก่อนที่เธอจะเดินออกจากห้องเศรษฐีมองตามร่างเล็กๆด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยการทบทวนอดีต ประตูกระจกปิดลงเบาๆเหมือนจุดสิ้นสุดของวันหนึ่งและจุดเริ่มต้นของอีกวันหนึ่ง เด็กหญิงก้าวออกไปสู่แสงแดดด้านนอกลมหายใจของเธอเริ่มสม่ำเสมอขึ้น แม้เส้นทางข้างหน้าจะยังไม่ชัดเจนแต่เธอรู้แล้วว่าความหวังไม่ได้หายไปไหน มันเพียงรอเวลาถูกค้นพบในวันที่ใครสักคนกล้าฟังเรื่องราวจนจบ และบางครั้งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็เริ่มต้นจากเสียงเล็กๆของเด็กคนหนึ่งที่ไม่ยอมเงียบหายไปกับความกลัว